สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Teddy on Tour ครับวันนี้ฮะผมอยู่ที่ป่าเหมือดซอยสองอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับที่ร้านแห่งนี้ฮะเป็นร้านขายข้าวแกงครับก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอกความเป็นร้านขายข้าวแกง แต่ว่าสิ่งที่มันพิเศษก็คือคุณผู้ชมเชื่อไหมวันนี้เขายังขายกับข้าวในราคา สิบ บาทได้อยู่ครับผมเนี่ยเขามีชื่อว่าแม่น้องแกง สิบ บาทอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับผมแล้วก็ที่พิเศษกว่านั้นก็คือนอกเหนือจากกับข้าวถ้วยละ สิบ บาทนะใส่ถ้วยให้นะ ข้าวตักฟรีไม่อั้นด้วยครับ เจ๋งขนาดไหนเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ ร้านแห่งนี้ฮะอยู่ข้างโรงเรียนป่าเหมือดครับผมเข้ามาจากปากซอยประมาณเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรครับเราจะเจอกับร้านที่มีชื่อว่าแม่น้องแกง สิบ บาทครับผมข้าวตักไม่อั้นอยู่ตรงนี้ฮะเป็นร้านขายข้าวแกงครับคุณผู้ชมครับผมร้านแห่งนี้ฮะร้านข้าวแกงเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงบ่ายสองนะครับบอกไว้เลยว่าแกงผัด สิบ บาททุกอย่างฮะข้าว สิบ บาท ตักได้ไม่อั้นครับแต่ถ้าหากว่าใส่ถุงอ่ะจะเป็นราคา ยี่สิบ บาทครับผมเราเข้ามาดูในส่วนของร้านเนี่ยฮะสะอาดสะอ้านครับน้ำดื่ม
คะแนนกำลังจะเดินทางมาอีกอันเดียว
ดื่มฟรีด้วยครับแล้วทีนี้ก็จะมีกับข้าวฮะหลากหลายที่อยู่
อะไรนะคะ
ตรงนี้ครับผมเท่าที่ดูตอนนี้ก็มีอะไรมีไข่เจียวมีข้าวต้มมีกุนเชียงฮะอันนี้อะไรเอ่ย
แกงโฮะค่ะ
แกงโฮะนะครับผมแล้วก็
ผัดขิง
ผัดขิงแกงเทโพใช่ไหมฮะแล้วก็ผัดถั่วฮะต้มจืดนี่อะไรเอ่ยพะโล้เหรอ
ค่ะผัดถั่วค่ะ ค่ะพะโล้วันนี้ไข่หมด
โอเคครับผมเนี่ยฮะก็จะมีกับข้าวหลากหลายครับคุณผู้ชมฮะแต่ว่าข้าวนะในส่วนของข้าวเนี่ยเขาจะวางไว้ตรงนี้ครับผมข้าวนี่ตักเป็นข้าวสวยครับผมตักได้ไม่อั้นกันเลยทีเดียวครับผมมาเราลองมาดูกันครับผมว่านี่เป็นอย่างไรบ้างครับถ้าเป็นใส่ถุงนี้เท่าไหร่นะยี่สิบบาทใช่ไหม
ยี่สิบบาทค่ะ
โอเคตักถุงยี่สิบบาทนะครับด้วยสภาพเศรษฐกิจแบบนี้ครับใครจะคิดว่ายังมีข้าวราดแกงราคาสิบบาทขายอยู่ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของร้านกันดีกว่าว่าที่ไปที่มาอะไรยังไงและทำแบบนี้มีกำไรบ้างหรือเปล่าครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมผมก็ชื่อแบงค์ครับเป็นก็คนพื้นที่พื้นเพเกิดที่นี่เลยครับ
ครับ อืม
ก็ข้าวแกงสิบบาทที่ อ่าได้มาทำก็คือ ในยุคนี้นะครับ อ่ากับข้าวสิบบาท ข้าวสิบบาท ก็ถ้ามานั่งทานนะครับ ยี่สิบสามสิบบาทเนี่ย คือหาได้ยากมากแล้วใช่ไหมครับอ่า
ถูกต้องครับ
ผมก็เลยว่าเออ มันก็ เอ่อด้วยสภาวะเศรษฐกิจครับก็เลยเอ่อถือว่าช่วยกันนะครับ ก็ เราจะเปิดบริการทุกวันนะครับประมาณหกโมงเช้าพร้อมพร้อมเสิร์ฟเลยครับเข้ามาใช้บริการกันได้เลยแล้วก็
อืม
ถึงบ่ายสองโมง ประมาณนี้ครับ
อืม
ก็จะมีอยู่ประมาณอ่าสิบห้าสิบหกเมนูครับ
อืม
ทุกวันครับ
ทุกวันไม่มีวันหยุดเลยใช่ไหมครับ
อ่า ไม่มีวันหยุดเลยครับ
ถามจริงๆอะสิบบาทนี่ได้กำไรบ้างไหมเนี่ย
เข้ามา มันก็พอได้ครับก็ช่วยๆกันครับผม
อืม อืม
แล้วก็ปริมาณก็คือด้วย อ่าราคาเท่านี้นะครับ ถูกด้วยอร่อยด้วยครับผมว่า
อืม
หายากมากครับ ก็ลองลองแวะเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ตั้งก็คือถ้าติดตามทางหน้าเพจเราก็จะเป็นเพจตามนี้เลยนะครับ
ชื่อเพจว่าอะไรครับผม
แม่น้องครับชื่อร้าน แม่น้องแกงสิบบาทครับผมอยู่พิกัดคือบ้านป่าเหมือดซอยสองนะครับ
แม่น้องแกงสิบบาทอ๋อ ครับผม
เลี้ยวเข้ามาประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรเยื้องๆโรงเรียนบ้านป่าเหมือดก็จะเจอเลยครับ
และด้วยราคาของเขาอยู่ที่ สิบ บาทครับผมเราก็จัดเต็มเลยฮะนี่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด อย่างครับผมแล้วเข้าใจว่าน่าจะมีเพิ่มอาหารนี่มีเหมือนกันทุกวันเลยหรือเปล่าหรือว่ามี
ไม่เหมือนค่ะ ก็จะอะไรที่ลูกค้าทานทุกวันนะคะเราก็จะที่ชอบเราก็จะทำทุกวันแต่อย่างอื่นก็สลับปรับเปลี่ยนกันไปวันหนึ่งก็ประมาณสิบสามถึงสิบห้าอย่าง
อืม อืม ครับ สิบสามถึงสิบห้า อย่างเชียวเหรอต่อวันโอ้โห
ใช่ค่ะ ต่อวันค่ะ อันนี้คือออกตั้งแต่หกโมงก็คืออันเนี้ยเหลือเท่านี้ละ
โอ้ย วันหนึ่งใช้ข้าวสารกี่กระสอบเนี่ยครับ
อ่า ข้าวสารประมาณ ยี่สิบห้าโลค่ะ
โอ้ยี่สิบห้าโล
ต่อหนึ่งวัน
ต่อหนึ่งวันนะฮะ ขอบคุณครับ
ค่ะ
สำหรับผมนะครับกับสภาพเศรษฐกิจแบบนี้ก็เป็นอะไรที่เหลือเชื่อมากเลยกับข้าวแกง สิบ บาทนะครับผมแล้วก็ด้วยเวลาที่เขาเปิดถึงแค่บ่ายสองนะคุณผู้ชมใครมาก่อนได้ก่อนครับผมแม้ว่าจะซื้อไปใส่บาตรทำบุญก็ยังถือว่าถูกมากๆเลยครับคุณผู้ชมนะฮะและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับกดไลค์กดแชร์เราได้ฮะแล้วพบกับคลิปวิดีโอหน้าของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ